ผมถึงอยากจะฝากสัญญาณไปดังพี่น้องแพทย์พี่น้องกรรมการแพทยสภาต่างๆว่าไอ้พวกนี้กำลังใช้อำนาจอันไม่ชอบเข้ามาแทรกแซงคณะกรรมการแพทยสภาขอให้พวกเราพี่น้องแพทย์พี่น้องประชาชนทั้งหลายต้องร่วมไม้ร่วมมือกันให้กำลังใจกรรมการแพทยสภาให้ถึงที่สุดครับ ผมไปอ่านคำวีโต้ของนายสมศักดิ์เฉพาะหัวใหญ่ข้อแรกที่เขียนไว้ยาวเลยว่า เขาเอาหลักการขั้นพื้นฐาน ที่บ่งบอกว่า ผู้ป่วย จะต้องได้รับความเสียหายมาร่วมพิจารณา เฮ้ย แค่คุณตั้งหลักการอย่างนี้มันก็ผิดแล้ว คุณบอกว่าแพทย์จะขัดจริยธรรมต้องดูว่าผู้ป่วยเสียหายหรือไม่ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นายแพทย์กตั้งโต๊ะขายใบรับรองแพทย์ ไม่มีผู้ป่วยเสียหายแล้วมันทำได้เหรอ อันนี้เขาเรียกว่าขัดจริยธรรมวิชาชีพเพราะออกหลักฐานทางการแพทย์อันเป็นเท็จ แต่รัฐมนตรีสาธารณสุขไม่รู้เรื่อง ไปตั้งกฎเกณฑ์อย่างนี้ ว่า แพทย์จะผิดจริยธรรมต้องดูว่าผู้ป่วยเสียหายไหมอย่างนี้ มึงมั่วพี่น้อง มึงไม่มีหลักเกณฑ์เลย มึงต้องดูข้อบังคับของแพทยสภาว่าด้วยจริยธรรม งั้นผมถึงบอกว่าแค่คุณตั้งกฎเกณฑ์แบบนี้คุณก็ผิดพลาดเสียแล้วสมศักดิ์เอ๋ย และผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องกรรมการแพทยสภาผมเชื่อจริงๆด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถูกเขารังแกมามากขนาดนี้ พี่น้องกรรมการแพทยสภาเจ็ดสิบท่านจะต้องรวมพลังในการวีโต้สู้กับสมศักดิ์อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ ผมบอกพี่น้องว่าวันนี้สสก็ห่วย พึ่งไม่ได้สวก็เฮงซวยเพราะหัวกันเข้ามาสุดท้ายพี่น้องต้องร่วมมือกันในการออกแบบประเทศไทยครั้งใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ